เอาเลย
ต่อมน้ำลายก่อนก็ต่อมใหญ่สุด parotid salivary gland เราจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีเหมือนอันที่แยกออกมาอยู่ ก็จะเป็น parotid เอ้ย
Parotid lymph node
parotid lymph node อยู่ข้างหน้า parotid salivary gland นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น duct ของ
หลังหลังหลัง parotid
parotid salivary gland ก็เป็น parotid duct เสร็จแล้วด้านหลังของ parotid salivary gland จะเจอว่าจะมีอีกก้อนหนึ่งอยู่ เป็น lateral retropharyngeal lymph node โอเค ตรงนี้จบแล้ว ต่อไปมาดูด้านล่าง ด้านล่างจะมีอันที่เป็นต่อมน้ำลายอันใหญ่ๆอยู่ อันนี้คือ mandibular salivary gland ที่อยู่ตรง mandible เสร็จแล้วจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีก้อนหนึ่งที่ตัวเนื้อก้อนอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันกับตัว salivary gland ก็คือเป็น mandibular lymph node ต่อไปเข้าไปดูด้านใน
ที่ CN5 มาเป็น
เข้าไปดูด้านในจะเห็นว่าจะมี lymph node อยู่ข้างในก็เป็น medial retropharyngeal lymph node แล้วก็ต่อไปดู มันจะมี sublingual salivary gland อีกที่อยู่ข้างใต้ลิ้น ก็จะเห็นว่าด้านเนี้ย ถ้าเกิดเราขูดตรงพวก mucous membrane ขึ้นไปอ่ะ จะเห็นว่าจะมีก้อนๆอย่างเงี้ย เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย กระจายอยู่ทั่วๆ มันควรจะอยู่ตามแนวนี้ทั่วไป ก็คือเป็น polystomatic sublingual salivary gland เสร็จแล้วตัว monostomatic อ่ะ ใน ruminant จะแตกต่างกับใน canine คือใน ruminant จะมาอยู่ข้างหน้า มันจะแยกไม่ค่อยออกหรอก มันจะเหมือนกัน poly กับ mono เออ ก็ประมาณเอาว่าอยู่แถวๆนี้ ส่วนตรงเนี้ย มันควรจะมี duct อยู่สอง duct ใช่ปะก็คือมี sublingual duct กับ mandibular duct ตัว sublingual duct อ่ะจะเป็นตัวที่เชื่อมระหว่าง mono มาเปิดที่ตรงปลายใช่ปะแต่ว่า mono ของเราอ่ะมันอยู่ข้างหน้าแล้ว ก็คือจะไม่เจอตัว sublingual duct ก็จะเจอแต่ mandibular duct ก็คือเส้นนี้ แล้วก็จะมาเปิดที่บริเวณตรงนี้ชื่อว่า sublingual caruncle